สวัสดีครับ วันนี้ลูกค้านำเครื่อง จี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ มาครับ ลูกค้าใช้กับ ท่อพญานาคสูบน้ำนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าสตาร์ทเครื่องแล้วใช้งานไป น้ำมันเครื่องออก ตรงรูน็อต ครับ เรามาดูสาเหตุกัน นี่นะครับ สาเหตุที่มันออกตรงรูน็อตนะครับ นี่ ทะลุนะครับ ทะลุเลย สองรูล่างข้างบนไม่เป็นไรนะครับ สาเหตุคือลูกค้าใช้น็อตยาวเกินไปแล้วก็ขัน จนมันทะลุนะครับ อืม นี่เดี๋ยวเราเอา epoxy อุดนะครับ ไม่เชื่อมนะครับ epoxy อุด ก็พอ เพราะว่าไม่ได้ใช้งานหนักอะไร นี่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย เปลี่ยนปะเก็น ฝาข้างเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็เปลี่ยนซีลข้อเหวี่ยงนะครับ โอเค ขอบคุณครับ ครับเลือกนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อย ใส่น้ำมันเครื่อง ก็เราสตาร์ทเสร็จเรียบร้อยครับ ไม่ออก โอเคนะครับ แล้วก็ หาน็อตที่สั้นลง นิดนึงให้ลูกค้าไปด้วย เพื่อที่จะไม่ขัน เพื่อที่จะไม่ใส่น็อตยาว ก็ขันเข้าไปทะลุอีกนะครับ โอเคครับ ส่งงานขอบคุณครับ